สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ WASAN พาเพลินกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ มาลุยงานกันในกรุงเทพสักหน่อยนะครับ ไม่ได้มานานแล้วนะครับ น่าจะหลายอาทิตย์แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าในกรุงเทพเปลี่ยนไปยังไงบ้าง มาวันนี้ก็เจอฝนตกเลยทีเดียวครับ ฝนตกรถติดครับของคู่กันนะครับ ในกรุงเทพจุดขึ้นของของเราก็จะอยู่หมู่บ้านพิชานันท์นะครับ สุคนธ สวัสดิ์นะครับ ชื่ออ่านยากเหลือเกินนะครับ ก็จะย้ายไปหมู่บ้านใกล้ๆกันห่างกันประมาณ 5-6 กิโลนะครับ ลุยกันเลย อันนี้ลูกค้าเน้นย้ำนะครับว่า มาให้ตรงต่อเวลาด้วยว่างั้น นัดไว้ 10 โมงเราออกมากันตั้งแต่ 7 โมงครึ่งเลยนะครับ ปกติเราจะมา 2 โมงเผื่อไว้นะครับ ปกติเราก็มาก่อนเวลาอยู่แล้วนะครับ นี่ช่วงฝนตกด้วยเราก็ ต้องมาไวเป็นพิเศษนะครับ โอ้โชคดีครับฝั่งเราไม่รถไม่ค่อยติดนะครับ แต่ฝั่งขวามือรถติดมากนะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับวันนี้เราก็น่าจะ ถึงก่อน เรามาถึงก่อนเวลา 1 ชั่วโมงนะครับ เราก็จอดแวะปั๊มใกล้ๆนะครับ เราค่อยขับเข้ามานะครับ ฝนตกปล่อยๆเรื่อยๆครับแต่เข้ารถเราได้พอดีนะครับ ตอนยกไม่ได้ถ่ายให้ชมนะครับ เพราะว่าเรายกกัน2คน ถ่ายให้ชมไม่ได้นะครับ ก็มีตู้โชว์นะครับ เป็นกระจกด้วยนะครับ 2 ตู้นะครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แล้วก็มีโซฟานะครับ อีกตัวยาว1ตัวสั้น1นะครับ แล้วก็มีเตียงถอดประกอบนะครับ ก็ประมาณนี้ครับของคร่าวๆแล้วลูกค้าก็มีแบบใช้เราด้วยนะครับ ให้ขนตู้โชว์อีกตู้นะครับ ซึ่งใหญ่ประมาณ2ตู้นี้รวมกันเลยนะครับ ลงจากชั้น2มาชั้น1 ไม่เป็นไรครับ ช่วยๆกันไป ช่วยเหลือกันไป นี่นะครับ ก็เจอแบบนี้ประจำนะครับ บางทีเขาก็ให้ทิปนะครับ บางเจ้าอะไรเงี้ย ถ้า เขาใช้เรานอกเหนือจากที่เราทำนะครับ เคย เจอเจ้าหนึ่งนะครับ ได้ทิปหนักมากนะครับ แถว อะไรแถวปทุมนะครับ เป็นเสียจากภูเก็ตอะไรเงี้ยนะครับ เขานัดเราไว้ประมาณเที่ยงนะครับ ขึ้นของที่ดูโฮมนะครับ แต่ไม่ได้ขึ้นสักทีครับ ไม่ถึงคิวสักทีประมาณกว่าจะได้ขึ้นของก็ 5 โมงเย็น 6 โมงนะครับ พอของไปลงเสร็จปุ๊บจ่ายตังค์เขาให้ทิปคนละพัน วันนั้นผมตกใจเลยนึกว่าแต่เขาจ่ายให้เกิน แล้วก็เลยถามเขา เขาบอก ให้ทิปว่างั้นค่าเสียเวลา โคตรฟุกโคตรดีใจเลยครับตอนนั้น เป็นช่วงแรกๆที่ทำใหม่ๆเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นมาเขาก็ใช้บริการอีกทีหนึ่งขน จากปทุมตรงนั้นแหละไปภูเก็ตนะครับ ถือว่าสุดยอดมากครับตอนนั้น นี่ครับ หมู่บ้านนี้ก็ ชื่อหมู่บ้านอะไรเนี่ย คาซาแกนนะครับ เอกชัยรามอินทรานะครับ ห่างกันประมาณ 6 กิโลนะครับ จับดูใน GPS ตู้นี่เสี่ยงต่อการแตกมาก ปกติเราไม่ค่อยรับนะครับ ทีแรกเขาทักมาบอกว่าเป็นตู้ไม้นะครับ ตู้ไม้แต่มีกระจกล้อมรอบนะครับ ได้มาแล้วเราก็ต้องทำนะครับ นี่ครับ เอาลงเสร็จเรียบร้อยเขาเอา ลู่วิ่งให้เราด้วยนะครับ จะเอาไปขายเอาไปอะไรก็ได้ว่างั้น เพราะว่ามันเสีย เสียบไฟเข้าอยู่นะครับ แต่มันไม่วิ่งนะครับ ถ้าเอาไปซ่อมก็น่าจะได้ว่างั้น ถ้าเอาไปขายน่าจะประมาณ 500 อะไรประมาณนี้เขาบอกนะครับ เดี๋ยวเราก็คงเอาไปขายกันนะครับ คงไม่ได้เอาไว้ใช้ ไม่มีที่เก็บนะครับ ห้อง ได้มาบ่อยมากนะครับ ไปขนย้ายแบบนี้ บางทีได้ทีวีอะไรเงี้ย ก็ บางทีก็เอา บางทีก็เอาไปขายนะครับ ได้
แค่มอเตอร์ซื่อๆ
เยอะนะครับ ได้หลายครั้งนะครับ ของเล็กๆน้อยๆก็มี บางทีเขาย้ายบ้านเงี้ย แต่บางทีแบบ เป็นเตียงเป็นฟูกอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้เอานะครับ เราไม่มีที่เก็บนะครับ บางทีเขาให้เอาไปทิ้งให้ เราก็ไม่มีที่ทิ้งนะครับ ไปทิ้งตามป่าตามอะไร ปกติไม่ได้เรา เขาเห็นเราทิ้งโดนจับขึ้นมาไม่คุ้มนะครับ อันนี้ดูเหมือนมันเป็นเหล็กเป็นมอเตอร์ทรงหนักๆ เราลองมาขาย อันนี้ก็มาขายแถวปทุมนะครับ ในกรุงเทพ เราขึ้นทางด่วนมาเลย เราก็เลยไม่ได้แวะไหน ลองแวะร้านนี้ดูครับ
ว่า
ไม่ขายนะ เอ้ย ไม่รับซื้อนะครับ ร้านแรกเขาซื้อแต่เหล็กเหมือนกัน เดี๋ยวเราลองไปเรื่อยๆครับ ต้องมีสักร้านแหละ ที่รับซื้อเรา ชึบ
พร้อม
กำลังคุยครับ เขาบอกว่า ตีเป็นเหล็กเลยว่างั้น ให้โลละ10 บาท ก็ได้ชั่งแล้วได้ 76 โลนะครับ ได้ไป 760 เหมือนเราได้ติ๊บนะครับ แบบเขาให้ทางอ้อมเหมือน เขาไม่ให้เงินมาโดยตรง แต่ให้เอาของไปขายเหมือน เขาไม่ได้เอาปลาให้เรา แต่เอาเบ็ดให้เราไปหากินเองอะไรประมาณ อย่างคุ้มเลยครับวันนี้ได้ติ๊บมา 760 ก็โอเคนะครับ ได้ค่าจ้างอีกได้ติ๊บอีก หวานหมูเลยทีเดียว เย็นนี้ก็ยาวเลยครับ นี่ก็ไม่มีงานต่อแล้วนะครับ มีจองไว้นน26นะครับ ก็รอรับโทรศัพท์รอคุยลูกค้าไปเรื่อยๆนะครับเผื่อบางทีก็อาจจะมีมาด่วนๆสำหรับวันนี้ก็คงจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ